โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
แค่เกาะตัวเดียว
เฮียใครแม่มันเนี่ย
ว่าเข้าก่อนนอนนานแน่เลย เนี่ย โอ้ย ได้อยู่
พี่ได้อยู่ไปเอาดีเคมาอีก
ไปเอา
เมื่อกี้พี่กระติบ
เกียวดัก
เมื่อกี้พี่กระติบเขาก็มาไม่ใช่เหรอ
เกียวดักแชทเกียวดัก
ยังเหลือเวลาอยู่เกียวดักแชทเร็วยังเหลือเวลาอยู่เกียวดักแชท
โทษครับหมอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
นั่นน่ะ
นี่ไงนี่ไงมาแล้วเพื่อนเราแล้ว
เพื่อนเราเนี่ยเพื่อนเรา
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วกูลงเลยแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเอาของให้กูด้วยเอาของให้กูด้วย
มาลงมาลงมา
เอาแบ่งไปมา
730 730 730 AD เหลือหนึ่งนะ โอเค
เอาไป
สามละ เพนขอเพนหน่อยขอเพนหน่อยเพนมีแค่2 ขวด เดี๋ยวได้เอาไปคืนให้ โอเคพอแล้วล่ะอย่างละ10พอ
เอาไปกี่โตวะ6 โต
ขอแบบไม้อีโก้นะไม่เปลี่ยนปืน
เอาเพื่ออะไรอ่ะ
เออทำเพื่ออะไรวะ
เออเล่นปืนก่อนดี
ไม้อีโก้
คนในพุ่มมันยิงเลยก็มั้ง
เออใช่เอาสองคนก่อนไหม ไม่แต่เขาให้เล่น30หรือ เล่น
ไม่ใช่เขาให้เล่นตอน30หรือว่า
หรือเล่นกันถึง30วะ
เขาให้มาก่อน30หลังจาก30อาจจะไม่ให้เข้า
เขาบอกหลังจาก30ใครชนะก็เอาอันดับลูกแดงไป
เออก็แบบมันต้องเล่นเลยดิ
มีแค่นี้เหรอ
6 โตแอร์ดับ
แค่นี้ก็ใส่เลยนี่เขายิงแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งยังไม่น่าไข่นะอย่าเพิ่งนะยังไม่ไข่นะยังไม่ไข่นะ มึงบอกกันดิฝั่งนู้นไม่กี่คนมึงไปบอกกันดิ
ฝั่งนู้นเยอะอยู่
ฝั่งนู้นมีประมาณ 7-8 คนอยู่
8 คน
เออไอเดียเขามี 7-8 คนอ่ะ
เอามีแค่นี้แล้วใช่ปะไม่มีแล้วใช่ปะ ไหวไหมวะ6 โต
ไหว
ใครแล้วมากับใครวะพี่ติ๊บ
ให้พี่ติ๊บแบกให้พี่ติ๊บแบกไป
ที่เลกาซี่มันแบบ
นี่เขามาแล้วหรือเปล่า
ไปดิ
เขายิงแล้วเขายิงแล้ว
เอาเล่นเลยไปดิ
ซ้อนเลยเหรอ
มาอีโก้ละ
อ๋อปกติเขาช้อนกันไหม
เอ้เราช้อนได้เลยเหรอวะ
อ่ะล้อ
แต่เขายิง
แต่เขาหันมา
เขายิงเราก่อนนะ
ล้ม
ล้ม
เขายิงเรา
ล้มแล้ว
เล่นระยะไป
ยิงเลย
ยิงเลย
ปืนล้มอีกกระบอก
ระยะพี่ไม่ถึงนะ
ปืนล้มอีกปืนล้มอีก
เนินขวาพี่เนินขวา เนินขวาเนินขวา
เดี๋ยวไม่กลัวเดี๋ยวไม่กลัวเล่นเล่นเล่น ล้มซ้ายล้ม
เฮ้ยปืนซ้ายล้มอีกตัวหนึ่ง
ปืนเขาล้มหมดแล้วเอ้ยเหลือคนนึงเขาล้มเกือบหมดแล้วนะเข้าเลยก็ได้นะ
เขาแยกซ้ายขวาเขาแยกซ้ายขวา
จดได้ปะปืนล้มปืนล้มหมดแล้ว
อันนั้นถอยมา
กูโดนกูโดนกูโดนซ้ำกูโดนซ้
พี่โดนซ้
อยู่โดนซ้
ไม่ตายไม่ตายยิงกด
เบรกนะเบรกแล้วเบรก
กูโดนซ้ำนะกูโดนซ้ำนะกูโดนซ้ำนะ
ยิงอะไรยิงแต่ปืนตัวไกลให้
ไม้หน่อย
ำเบรกไม่ได้เบรกไม่ได้ผมโดนยิง
เพื่อนเพื่อนตายเยอะ
ำเขาตายหนึ่ง
เบรกไม้ล้มเฮ้ยกูตายกูตาย
ตายเพิ่มโดนซ้ำนะโดนคอนะโดนคอนะโดนคอนะ
ตาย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 เพิ่มตายเพิ่มตายเพิ่ม
ระวังระวังเขาชุบเยอะเขาชุบเยอะ
ตาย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 
ชุบน้อง
ต้องถือปืน
ถือปืนคนนึงถือปืนคน
ยิงแล้วยิงแล้วยิงเบรกให้แล้ว
ชุบชุบ
ถือปืนยาวๆเลยไอ้เต้นถือปืน
ชุบ เติ้ลถือปืนหน่อยปืนยิงอีกเติ้ลยิง
ถืออยู่ถืออยู่
เออ
เดี๋ยว
ยิงเขาเลยยิงเขาเลย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ซ้ำหน่อย
ไหนอะเขาอยู่ไหนอะ
เรียกเพื่อนมาด้วยเรียกเพื่อนมาเยอะ
อยู่ใน
นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
ๆซ้ำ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 
ไปเรื่อย
ซ้ำซ้ำนี่กัน
ซ้ำเอาซ้ำเอา
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
โฟกัสแค่สามคนสองคนพอสองคน
เดียว
ข้างหน้า
ค่อยดันไปค่อยดันไป
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
รอเพื่อนก่อน
รอเพื่อนก่อน
รอเกลรอเกลก่อนรอเกลก่อนถามให้เกลหน่อยยิงให้เกลหน่อย
เบรกแล้ว
อย่าแยกด้วยอย่าแยกนะเกลเกลรีบปิดหน่อย
ไม่มีใคร
สวย
เอ้า
ไปไปดันไปดันไปเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ขอโทษครับ
เฮ้ยเขาชุบอยู่
เกลขอโทษครับเกล พี่ไม่ได้ตั้งใจน้อง
เออไม่เป็นไรเอาติ๊บมา
เอาพี่ติ๊บมา
เอาติ๊บไม่ตายติ๊บไม่ตาย ปืนอยู่ซ้ายติ๊บ
เขาจะชูเพื่อนนะเขาจะชูเพื่อนเขาจะชูเพื่อน
ลองไปล้วงหลัง
มันวิ่งอ้อมนะมันวิ่งอ้อมนะมันวิ่งอ้อมนะดีเควิ่งอ้อมนะวิ่งอ้อมนะฝั่งหลังมึงไอ้แบ๊
เพื่อนเราไปไหนวะ
ดีเคล้ม
เกลถอยมาเกลถอยมาเกลถอยมา
ค่อยเล่น
เกิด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 ขึ้นมา
เขามีกันเองเขามีกันเอง เกลเกลเกลกลับมาก่อนเกล
โอเคโอเคพี่โกพี่โก
นี่ชนฝั่งซ้ายปืนล้ม
เฮ้ยเขาไม้ด้านมาชน
โดนไม้คอพี่
ได้กูยิงไม่ได้แล้ว
หลงมี ลงมีอีกลงมี
พี่ล้มนะ
โดนซ้ำนะโดนซ้ำนะโดนซ้ำอยู่นะโดนซ้ำอยู่
มาพี่แอฟลองนะ
เอาตู้มา
เพื่อนอ่ะเพื่อน
เกียร์ชุบเกียร์ชุบ
ไม่ค่อยๆปิดทีละโซนได้ปะ เอาแพ้ฟังกูเอาโซนนี้ก่อนปล่อยตู้ก่อนปล่อยตู้ก่อนปล่อยตู้ก่อน ทำเอาเพื่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
เฮียเลือดกูหมด
จุ่มไปไหนจุ่มเพื่อนไปไหน
มันปั๊มไม่ทันอ่ะ
ดีหมดแล้ว
เฮ้ยซาเวทมานี่ดิมาตรงนี้ดิ พระจันทร์เก็บตัวชูไม่ได้นะพระจันทร์เก็บตัวชูไม่ได้เก็บตัวชูไปก่อนพี่คิวยิงกดไปยิงกดไป
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ยิงมีดให้หนูหน่อยไอ้ยิงปืนให้หนูหน่อย ยิงปืนให้หนูหน่อยพี่ ยิงไปยิงไปยิงไป ไปไปนี่เพื่อนกำลังเดินมาพี่หลามมาพี่หลามอยู่ไหนอ่ะ
พี่หลามอยู่ไหน
ชุบชุบชุบ
พี่คิวพี่คิว
เฮียตรงนั้นรีฟรีป่ะน่ะ NTR ป่ะหรืออะไรอ่ะเออ NTR รีฟรี
ยิงส่งดิพี่ มีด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  บูผมบูผม
ช่วยหน่อยเฮียโดนเยอะมาก ตายโดนเยอะจัด
เขาเกิดเขาเกิดเขาเกิด เราเปลี่ยนไม้ให้
ถ้าลุกไปนะ
กลับไปเล่นด้วยกันก่อนกลับไปเล่นด้วยกันก่อนกลับไปเล่นด้วยกันก่อนบุญง่ายๆกับบุญง่ายๆน่ะ
มันวิ่งเล่นอยู่ตรงกลางนะ เป็นเล่นวิ่งเล่นฟรีตรงกลาง
ไนแคนไปเลยถ้าชุบไม่ได้ เออสวย แคนไปเลย
ไอ้ปุยโดนยิง
เดี๋ยวปืนให้
พระจันทร์พระจันทร์กัน
อยู่กันอยู่ไปเลยไปเลย
ตายพระจันทร์ตายตาย
ให้ดีเค
พี่นายพี่นายช่วยเกลหน่อย
จุ่มสายตายจุ่มสายตาย
ตายแล้วตายแล้ว
ตายตาย
เพื่อนตายเพื่อนตาย
ตายตายเอาให้ตายเอาให้ตายจุ่มเอาให้ตาย
เพียตีเพียตี
แบบไปไหนอ่ะ
ตาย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 
ไม่ต้องยิงก็ได้พี่ไม่ต้องยิงได้อยู่ได้อยู่
มีตัวชุบข้างในนะ
นี่พี่เฟยปะ
จะรีไปแล้วกลางถนน
ถังไปเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดไปเปลี่ยนหน่อย
เกล
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
กูยิงไงไม่ได้กูโดนยิง
ดีเต็มเลยดีเต็มเลย
สวยเพื่อนอีกตัวเขาชุบอยู่เขาชุบอยู่
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
โอ้โหภาพไม่ตรง
เบอร์เปลี่ยนหมายสามเบอร์ เอดีกูหมดแล้วนะ ยิงให้
ชุบคนหน่อยเดี๋ยวชุบคนหน่อยเดี๋ยวชุบคนหน่อยเดี๋ยว
ชุบหน่อยพี่ชุบหน่อย
ไอลิตเติ้ลไปไหนแล้วอะ
ยิงปืนทิ้งหน่อย
ง้ายหน่อยพี่
ไม่ตายนะไม่ตายไม่ตายเล่นเลย
ชุบยัง
ยัง
เล่นเลยจุ่มจุ่มเล่นเลยจุ่มจุ่มเล่นจุ่ม
ไหนพี่
ผมตี
มา
บูดพี่
เล่นเล่น
พี่ขอกระโดดได้ไหมอุ้ยไม่ได้
เอามีดเอามาเชสับนะยืนแล้วปล่อยมีดเลย
เขายื่นนะตัวเขายื่นนะ
สวยโต้
อย่างนี้ทำไม
ไม่กูไม่ได้ตั้งใจเพื่อนมึงเป็นไรอ่ะแบบเป็นไร
โอเคโอเค
เขาได้รีฟรีอะเมื่อกี้ NDR เขารีกันบนเขาเต็มเลย
ใช่เหรอ
พี่ลอง
ขอบคุณครับคุณหมอ
นายกหาย
มีในพุ่มบ้างปะเนี่ย
ไม่เกิดเหรอโอเค
บังคับใช้
หมดแล้วเหรอ
ได้มันมีของในตัวอยู่นะ
ขอหน่อยดิ
เห็นหมดเหมือนกัน
เอาพี่ดิตเติ้ลไปไหนอะ
ใครชนะ
มาหนู
เห็นพี่ดิตเติ้ลไหม
ใครเป็นคนรับ
หาดิ
เช็คหาดิ
รับของพอดี
ใครวะเนี่ย
ขึ้นมาแก้ว แก้วขึ้นมา
ไปโฟคิงมาลืมเปลี่ยน
ไปนี่ก่อนนะไป ไหนวะเฮียไปเรเบลก่อนนะ
เที่ของหมดแบบเอดีก็หมด
เออเพลงกูหมด
ชุบกันไปชุบกันมา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อกี้ถือว่าอึดอยู่นะบอกก่อน
ตัวเป๋ พี่ไม่มีแรง
แค่นี้บอกไม่มีแรง
ทำไมอ่ะ
อุ้ยเพลงเดียวเหลือ8 ขวดนะ ในตู้อ่ะ
ทำไมเหลือกัน
เออไม่เหลือแค่นั้นนะ
ว่ามันใช้หมดไง
ไม่คิดจะซื้อ
พี่ขอ100 ขวดดิพี่โด
ฮะ
พี่โดขอเพลง100 ขวดสิครับ
โหดับ
พี่โดครับ
หืม
ขอเพลง100 ขวดสิครับ
ขอเลี่ยมเลย
พี่ไหนก็ได้
150,000
100 ขวด
150,000
ฟรีไม่ได้เหรอครับ พี่เล็กตั้งก็ได้ ขอเพนขอวันละ20 ขวดนะ
วันละ20 ขวดนี่คือมึงกะแบบว่า
คนละ20
อ๋อคนละ20
ใช่พี่เล็ก
เดี๋ยวพี่
20พี่นาย20
เดี๋ยวพี่ไปขอไอเลี่ยมก่อน เดี๋ยวพี่ไปขอที่ไอเลี่ยมก่อน
เดี๋ยวจัด นอนดีกว่าเว้ยง่วง
เออ กูไปพักแล้วไอ้เหี้ย